เราจะแสดงจุดยืนยังไงอะคะ
แล้วตอนนี้ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยจะตอบยังไงบ้างคะเรื่องของพรรคสองลุงอะค่ะอันนี้เราเราอยากตอบอะไร
ตอบอะไร
หมายถึงว่าเราอยากจะชี้แจงอะไรกับ
ไม่ต้องชี้แจงก็แถลงการก็ชัดอยู่แล้วนะครับเรามีความจำเป็นที่ต้องเอาพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล เหตุผลสำคัญที่สุดนี่คือคือ ซีกเราเนี่ยสามร้อยสิบสองเสียงเดิมเนี่ยโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับ
แสดงว่าพี่หมอไม่ลาออกพี่หมอไม่ลาออกใช่ไหมครับ
คุณหมอจะลาออกไหมครับตามที่เคยพูดไว้อะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละประเด็นกันสักครู่
พี่หมอไม่ลาออกใช่ไหมครับ
เพราะนั้น เหตุ เหตุผลที่จำเป็นที่เราต้องเอา สองพรรคนี้มาเนี่ยเพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลได้ให้ได้นะครับถ้าไม่เอามาเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่นอน และเหตุการณ์ที่เราจัดตั้งไม่ได้แน่นอนอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่คาดการณ์ที่มันอาจจะเป็นผลร้ายกับประเทศได้เพราะฉะนั้นเราทำในสิ่งที่เราเห็นและมุ่งมั่นทำให้กับ ประเทศกับพี่น้องประชาชนคือต้องมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งให้ได้ โดยมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเป็นหัวหน้ารัฐบาล นะครับเพราะฉะนั้นตัดประเด็นเรื่องพรรคเพื่อไทยจะไปเป็นแนวร่วมไปเป็นนั่งร้านให้กับพรรคอื่นเนี่ยตัดไปได้เลย
ก็คือพี่หมอจะไม่ลาออกใช่ไหมคะหากให้เหตุผลแบบนี้
นะครับ ส่วนที่สองคำถามเรื่องที่ผมจะลาออกเนี่ยนะครับ ผมตั้งใจที่จะประกาศความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
จะเมื่อ
ไม่ปฏิเสธที่จะไม่ลาออกนะครับ
เมื่อไหร่ครับพี่หมอ
ยินดีลาออกแน่นอนแต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพรรคมันเป็นกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของเพื่อไทยให้สำเร็จ วันที่เสนอชื่อส่วนของ คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จนะครับผมประกาศเป็นทางการทันที
เจตจำนงการลาออกนี่คือลาออกจากความเป็นสสหรือแค่หัวหน้าพรรคคะพี่หมอ
แล้วจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีไหมครับ
อะไรนะ
เจตจำนงในการลาออกค่ะลาออกในความเป็นสสหรือว่าเป็น
ผมประกาศอะไรไว้ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ผมประกาศไว้ครับ
จะรับตำแหน่งนายกไอ้รัฐมนตรีไหมครับพี่หมอครับ
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจเสียหายแฉ